ติดตามรับฟังข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทันทุกเหตุการณ์ ครอบคลุมทุกประเด็นกับข่าวท้องถิ่น ทาง สวท.ปัตตานี คลื่นนี้เกินร้อย
ประกันสังคมแจงเหตุเรียกเงินผู้ประกันตนคืนโครงการเยียวยาวิกฤตโควิด จากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการเรียกเงินคืนตามโครงการเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้ประกันตนมาตรา 40 ในช่วงวิกฤตโควิดนั้น นางนิยดา เสนีมโนมัย โฆษกสำนักงานประกันสังคมชี้แจงว่า การพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ผู้ประกันตน ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ได้รับอนุมัติจากรัฐบาล ในส่วนของการเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา 40 มีเงื่อนไขสำคัญที่ต้องพิจารณาได้แก่ 1. สถานะความเป็นผู้ประกันตนในช่วงที่มีการอนุมัติโครงการ 2. พื้นที่ที่ประกอบอาชีพหรือพักอาศัยอยู่ในขณะนั้น ต้องอยู่ในพื้นที่สีแดงตามประกาศของรัฐ ซึ่งมีการทยอยประกาศเป็นระลอก รวมทั้งสิ้น 29 จังหวัด 3. การจ่ายเงินสมทบต้องอยู่ในช่วงระยะเวลาตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ สำนักงานประกันสังคมได้เร่งดำเนินการจ่ายเงินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประกันตน แต่เนื่องจากเงื่อนไขการได้รับสิทธิ์มีความซับซ้อน ประกอบกับจำนวนผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ได้เพิ่มขึ้นจากจำนวน 3.6 ล้านคนเป็น 9.6 ล้านคน และในช่วงที่เปิดโอกาสให้ผู้สมัครมาตรา 40 รายใหม่รับสิทธิ์ในการเยียวยาได้ จึงจำเป็นต้องใช้ระบบไอทีในการประมวลผลการตรวจสอบสิทธิ์ เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กับผู้ประกันตนได้อย่างรวดเร็ว บรรเทาความเดือดร้อนได้ทันการ ทั้งนี้จากการสอบทานข้อมูลที่ดำเนินงานโดยอย่างละเอียด พบว่าเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์มีความซับซ้อน ทำให้มีการจ่ายเงินเกินสิทธิ์ให้กับผู้ประกันตน จึงจำเป็นต้องมีการแจ้งผู้ประกันตนให้ดำเนินการส่งคืนเงินดังกล่าว ทั้งนี้หากผู้ประกันตนไม่สามารถส่งเงินคืนได้ในคราวเดียว สามารถดำเนินการขอผ่อนผันเป็นรายงวดได้ โดยขอให้ติดต่อสำนักงานประกันสังคมพื้นที่ จังหวัด หรือสาขาที่รับผิดชอบต่อไป
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ www.radiopattani.prd.go.th สวท.ปัตตานี ข่าวสารเพื่อปวงชน